สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการหา ไอ ดี ใน Discord กันนะครับผม มีขั้นตอนและวิธีการยังไงนะครับ เราไปดูกันนะครับผม พอเข้ามาใน Discord ของเรานะครับ อันดับแรกเราก็เข้าไปตรงที่โปรไฟล์ของเรานะครับ เข้าไปที่โปรไฟล์เสร็จนะครับ ให้เลือกหาคำว่าตั้งค่านะครับ ตรงเมนูนี้นะครับ ตั้งค่าเสร็จนะครับ ให้เปิดตรงนี้ก่อนนะครับผม โหมดผู้พัฒนานะครับ โหมดผู้พัฒนาจะแสดงรายการเมนูเฉพาะที่มีประโยชน์กับบุคคลที่ต้องการเขียนบอทสำหรับใช้ใน Discord เอ พี ไอ นะครับ ให้เราทำการเปิดตัวนี้ก่อนนะครับผม พอเปิดเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะ ให้เรากลับมาตรงที่หน้า Discord ของเรานะครับผม พอมาหน้า Discord ของเราเสร็จตรงหน้านี้นะครับผม แล้วให้เราไปเช็ค ไอ ดี ของเรานะ ให้ไป Copy ไอ ดี ของเรานะครับผม ปุ๊บ แล้วก็ตรงมุมขวามือนะครับ ที่เป็นรูปคนสองคนนี้นะครับ ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ ดี นะครับ ให้กดตรงที่จุดสามจุดด้านบนตัวนี้นะครับผม แล้วก็กดคัดลอก ไอ ดี นะครับผม พอกดคัดลอก ไอ ดี แล้วเราก็ลองไปค้นหาดูนะครับผม พอได้แล้วนะครับ เราก็กดไปตรงที่ค้นหานี้นะครับผม นี่ครับ พอกดค้นหาแล้วมันก็จะขึ้นตรงที่ว่าเพิ่มเพื่อนหรือว่าเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เรากดเพิ่มเพื่อนนะครับ พอเรากดเพิ่มเพื่อนเนี่ย แล้วก็จะมี ไอ ดี นะครับ ก็คือจะเป็นรหัส ไอ ดี ตัวเลขยาวๆนะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ โชว์ว่าเป็นชื่อเรา ชื่อของคนที่เราจะเพิ่ม เพิ่ม หรือว่าถ้าเป็น ไอ ดี ของเรา เราก็สามารถเช็คได้นะครับผมว่าเป็นชื่อเราหรือเปล่านะครับ ก็โอเคครับผม ก็แค่นี้ครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ